สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาที่คนเป็นต้องตื่น และคนตายอยากจะบอกเล่า กับรายการเล่าเรื่องหลอนๆยามค่ำคืน อยู่กับผม น้าเป็ด ชายที่จะพาคุณไปสัมผัสกับความสยองที่อยู่ไกลตัว จนคุณคาดไม่ถึงครับ ก่อนเราจะเข้าสู่เรื่องราวในคืนนี้ น้าต้องขอแจ้งเตือนทุกท่านอย่างเป็นทางการว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เรื่องราวทั้งหมดต่อจากนี้ แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องจริงใด ๆ ทั้งสิ้น ฟังเอาอรรถรส ฟังเพื่อเป็นเพื่อนยามดึกนะครับ คืนนี้น้าอยู่กับสายของคุณพงษ์นามสมมุติ ชายผู้ทำอาชีพที่ต้องอยู่กับความเงียบ และความมืดเพียงลำพัง กับชื่อเรื่องที่ทำให้น้าถึงกับต้องมองซ้ายมองขวาว่า เรื่องจริงจากคนเฝ้ายาม สวัสดีครับคุณพงษ์สวัสดีครับน้าเป็ด สวัสดีแฟนๆรายการทุกคนครับ เรื่องที่ผมจะเล่าเนี่ย มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องลาออกจากการเป็นรปภทันที หลังจากทำมาสิบปี และไม่คิดจะกลับไปทำงานกลางคืนอีกเลยครับ โห ประสบการณ์สิบปีมาจบลงในคืนเดียวเนี่ยนะคุณพงษ์น้าชักจะอยากรู้แล้วว่าอะไรที่ทำให้คนเฝ้ายามมือโปรอย่างคุณถึงกับถอดใจ พร้อมแล้ว เล่ายาวๆมาเลยครับน้าจะคอยเป็นเพื่อนคุณเอง เรื่องมันเกิดตอนที่ผมไปรับงานเฝ้าโกดังเก็บวัสดุก่อสร้างขนาดใหญ่แห่งหนึ่งครับนะ ที่นี่กว้างมาก มีโกดังทั้งหมดห้าหลัง รอบข้างเป็นป่าหญ้าคาที่สูงท่วมหัว บรรยากาศมันวังเวงตั้งแต่วันแรกที่ไปถึงแล้วครับ หัวหน้ายามคนเก่ากำชับผมก่อนส่งเวรว่า พงษ์เวลาเดินตรวจนะ เดินแค่รอบนอกโกดังพอนะ อย่าเข้าไปในโกดังหลังที่สี่เด็ดขาด และถ้าเห็นใครเดินสวนมา ห้ามทัก ห้ามส่องไฟใส่หน้าเขา ผมก็งงสิครับนะ นึกว่ามีพวกของอาถรรพ์เก็บไว้ข้างใน แรกผ่านไปปกติครับ แต่คืนที่สามช่วงประมาณตีหนึ่งสี่สิบห้าผมต้องเดินตรวจตามจุด ทันทีที่ผมเดินผ่านหน้าโกดังหลังที่สี่ผมได้ยินเสียงคนทำของหล่นดังปัง มาจากข้างในครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพงษ์โกดังมันล็อกอยู่ไม่ใช่หรอ แล้วเสียงมันดังมาจากข้างในชัดเลยไหมครับ คุณพงษ์ได้ลองชะโงกหน้าไปดูตามช่องระบายอากาศบ้างไหม ตอนแรกผมก็จะเดินผ่านครับนะ แต่เสียงมันตามมาด้วยเสียงคนร้องเพลงครับ เป็นเสียงผู้หญิงร้องเพลงกล่อมเด็กเบาๆ หวานๆ แต่ฟังแล้วเย็นไปถึงสันหลัง ผมเลยเผลอเอาไฟฉายส่องเข้าไปในช่องหน้าต่างแตกๆของโกดังนั้น น้าเป็ดครับ ผมเห็นคนยืนหันหลังอยู่ท่ามกลางกองปูนที่วางสแต็กไว้สูงๆครับ ผมตะโกนถามไปว่า ใครน่ะ เข้ามาทำอะไร ตามสัญชาตญาณยามครับนะ ทันทีที่ผมทัก เสียงเพลงนั้นหยุดกระทันหัน เงานั้นค่อยๆหันมาหาผมช้าๆ นะครับ แสงไฟฉายผมมันสั่นไปหมด เพราะมือผมเริ่มสั่น สิ่งที่หันมาไม่ใช่คนครับนะ หน้าของมันมีแค่ลูกตาขนาดใหญ่ข้างเดียวอยู่กลางใบหน้า และมันไม่มีปาก แต่มันส่งเสียงหัวเราะก้องออกมาจากลำคอได้ มันเริ่มวิ่งครับนะ แต่มันไม่ได้วิ่งบนพื้นนะ มันวิ่งไต่ผนังโกดังขึ้นไปบนเพดานอย่างรวดเร็วเหมือนจิ้งจก ผมวิ่งหนีสุดชีวิตไปที่ป้อมยามด้านหน้ากะจะโทรแจ้งหัวหน้า แต่พอมาถึงป้อมน้าเป็ดเชื่อไหม ผมเห็นตัวเองนั่งอยู่ในป้อมครับ เฮ้ย เห็นตัวเองนั่งอยู่ในป้อม หมายความว่าไงคุณพงษ์คือมีคนหน้าเหมือนคุณนั่งทำงานแทนคุณอยู่เหรอ แล้วเขาเห็นคุณไหม เขาหันมาหาผมครับนะ ใบหน้าเขาก็คือผมทุกอย่าง แต่ดวงตาเขามันดำสนิทไม่มีตาขาว เขาแสแยะยิ้มที่กว้างไปถึงรูหูและพูดด้วยเสียงของผมเป๊ะๆว่า กลับมาตรวจโกดังที่สีต่อสิ ผมยังร้องแขลงไม่จบเลย ผมช็อกจนเข่าทรุด กลิ่นเหม็นสาบเหมือนซากศพโชยออกมาจากตัวผมที่นั่งอยู่ในป้อมนั้น ผมรวบรวมแรงเฮือกสุดท้าย วิ่งฝ่าความมืดออกไปทางรั้วด้านข้างบ้านพักคนงานที่อยู่ไกลออกไปครับ ผมไปเคาะห้องพักหัวหน้ายาม แกเปิดออกมาเห็นผมสภาพนั้น แกถอนหายใจยาวแล้วลากผมเข้าไปในห้อง แกเล่าความจริงให้ฟังครับนะ แกบอกว่าโกดังหลังที่สี่นะเมื่อก่อนตอนก่อสร้าง มีคนงานตกลงไปในเครื่องโม้ปูนแล้วร่างแหลกเหลวอยู่ในนั้น แต่เจ้าของโครงการสั่งให้เทปูนทับไปเลย เพื่อไม่ให้เสียเวลาและกลัวเป็นข่าวใหญ่ ปูนเหล่านั้นถูกนำไปใช้หล่อเสาเข็มของโกดังหลังที่สี่ทั้งหมด และที่น่ากลัวคือ ยามคนไหนที่ทักหรือจ้องหน้าวิญญาณที่นั่น มันจะเริ่มก๊อปปี้ร่างกายของคนคนนั้น เพื่อที่จะหาทางออกไปจากโกดังที่กักขังมันไว้ มันกำลังจะแทนที่ผมครับนะ โอ้โห นี่มันคือการแย่งร่างกันชัดๆเลยนะคุณพงษ์ แล้วร่างนั้นที่นั่งอยู่ในป้อมล่ะครับ มันหายไปไหม พอเช้าวันต่อมา ผมกับหัวหน้าเข้าไปตรวจสอบที่ป้อม ไม่มีใครอยู่ครับนะ แต่ที่สมุดลงเวลาเข้าเวร มีชื่อผมเซ็นชื่อไว้ด้วยลายมือผมเองเป๊ะๆ ตลอดทั้งคืนที่ผมวิ่งหนีตายอยู่ และที่หน้าโกดังหลังที่สี่มีรอยนิ้วมือห้านิ้วที่เปื้อนคราบปูนแห้งๆ แปะอยู่ที่กระจกจุดที่ผมเอาไฟฉายส่องเข้าไปครับ ผมลาออกทันทีโดยไม่ขอรับเงินเดือนที่เหลือครับนะ ทุกวันนี้ผมยังฝันเห็นตัวเองคนนั้น มายืนอยู่ที่ปลายเตียงแล้วร้องเพลงกล่อมเด็กให้ฟัง ผมต้องนอนเปิดไฟตลอด และไม่กล้าส่องกระจกตอนกลางคืนอีกเลย เพราะผมกลัวว่าวันหนึ่ง คนที่อยู่ในกระจกอาจไม่ใช่ผมอีกต่อไป สุดยอดของความสยองครับคุณพงษ์คนเฝ้ายาม อาชีพที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่กลับต้องแบกรับความลับของสถานที่ไว้อย่างมหาศาล ขอบคุณคุณพงษ์มากนะครับ ที่มาแชร์เรื่องนี้ให้น้าและแฟนรายการฟัง เอาล่ะครับท่านผู้ฟัง เรื่องราวของคุณพงษ์จบลงไปแล้ว ใครที่กำลังฟังพอดแคสต์นี้อยู่ แล้วต้องทำงานกะดึก น้าขอแนะนำอย่างหนึ่งนะครับ อย่าทักและอย่าส่องไฟใส่หน้าใครในความมืด เพราะคุณอาจจะไม่รู้เลยว่า สิ่งที่คุณเห็นน่ะ คือคนจริง ๆ หรือเปล่า ย้ำอีกครั้งนะครับ เรื่องราวทั้งหมดแต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าไประแวงจนไม่ทำงานทำการล่ะ <laughs> คืนนี้น้า เป็ด และรายการเล่าเรื่องหลอนๆ ยามค่ำคืน ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้าพร้อมความสยองครั้งใหม่ สวัสดีครับ นอนหลับฝันดี ถ้าทำได้นะครับทุกคน